โรงไฟฟ้าพระนครใต้จัดโครงการอบรมหลักสูตรฟื้นฟูการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการใช้เครื่อง AED รุ่นที่ 2 ปี 2567 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002 ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา 8 นาฬิกาของวันที่ 12 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมออดิทอเรียม อาคารที่ทำการโรงไฟฟ้าพระนครใต้ ตำบลบางโปรง อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โรงไฟฟ้าพระนครใต้ โดยแผนกสุขภาพอนามัย โรงไฟฟ้าพระนครใต้ ร่วมกับบริษัท โพสเพอรัส จำกัด จัดโครงการอบรมหลักสูตรฟื้นฟูการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการใช้เครื่อง AED รุ่นที่ 2 ปี 2567 ให้กับผู้ปฏิบัติงานและลูกจ้างเหมาโรงไฟฟ้าพระนครใต้ค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในหลักการวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยฟื้นคืนชีพ CPR และการใช้เครื่อง AED อย่างถูกวิธี ทั้งนี้นะคะเพื่อให้เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับผู้ปฏิบัติงานและลูกจ้างเหมาที่ยังไม่เคยเข้ารับการอบรม และทบทวนสำหรับผู้ที่ผ่านการอบรมมาแล้วมากกว่า 3 ปี ให้สามารถนำความรู้ไปใช้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือบุคคลอื่นในกรณีเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉินได้ทันท่วงที และถูกต้องปลอดภัย โดยได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากทีมพยาบาลวิชาชีพบริษัทโพสเพอรัสจำกัด โดยมีนายธวัชชัยแดงฉ่ำ หัวหน้าสุขภาพอนามัยโรงไฟฟ้าพระนครใต้ และสุขภาพอนามัยโรงไฟฟ้าพระนครใต้ร่วมให้การต้อนรับค่ะ
ครับผมธวัชชัยแดงฉ่ำนะครับหัวหน้าแผนกสุขภาพอนามัยโรงไฟฟ้าพระนครใต้นะครับในวันนี้นะครับโรงไฟฟ้าพระนครใต้ก็ได้ร่วมกับบริษัทเฟิร์สโพลัสนะครับจัดกิจกรรมอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานรวมทั้งการใช้เครื่อง AED นะครับให้กับผู้ปฏิบัติงานโดยเฉพาะลูกจ้างจ้างเหมาของเรานะครับซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานที่อยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาที่ยกตัวอย่างเช่นพื้นที่สวนบางโปรง พื้นที่บริเวณโรงไฟฟ้าเวลามีผู้คนภายนอกเข้ามาใช้บริการก็สามารถช่วยเหลือได้ในกรณีที่เกิดความจำเป็นเจ็บป่วยฉุกเฉินหรือต่างๆนะครับก็สามารถให้ความช่วยเหลือได้นะครับซึ่งทางโรงไฟฟ้าเนี่ยมีสโลแกนว่าทุกคนในโรงใต้ต้องทำ CPR เป็นนะครับเราก็ทยอยอบรมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้พนักงานของเราก็อบรมไปแล้วประมาณ 60% นะครับลูกจ้างก็ทยอยเข้ามาอบรมนะครับปีหนึ่งเราจัด2รุ่นนะครับปีนี้เราจัด2รุ่นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่2แล้วก็ปีต่อไปเราก็จะทยอยจัดด้วยไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนสามารถช่วยเหลือผู้ที่ประสบปัญหา ฉุกเฉินเกี่ยวกับการเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุได้อย่างปลอดภัยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ